สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายวันฮะตอนนี้ก็อยู่กับ
ก็
ตากล้องนะฮะ มา Pit Battle Challenge ได้5ผัดกันโยนคนละครั้ง ใครแพ้โดนลงโทษมีบทลงโทษเดี๋ยวเป็นเบื้องหลังแล้วกัน โอเคไปเริ่มกันเลย
ชมให้หมด
ถ้างั้นผมเริ่มก่อนโอเค โอ้อะไรอ่ะ
เลยเรื่องเลยเนาะ
แต่กล้องก็ไม่ได้เรื่อง อ๋อผม
หนึ่ง
เจ้าของรายการได้หนึ่งแล้ว ความเป็นอันที่หนึ่งมันจะยาวนานแค่ไหน โอ้โห
หนึ่ง
ไม่ยาวนานมากนะ ตอนนี้ก็ยาวๆนะฮะ ยาวไปยาวไป
รีบไปเก็บตรงนู้นนู่นตรงนู้นเยอะ
ทำอะไรกินข้าวล่ะพริกก็หมู
นี่ก็ติดไปด้วยนี่
ฮะ
เมื่อกี้
อะไร
ที่เขาพูดอะ ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะมัน โอ้
มันพอดีเกินไป
เดี๋ยวตัด
คุณครับ
เอา
เจ้าของบ้าน
ได้
โอ้โห
สอง
หนึ่งผม หนึ่งไม่เปลี่ยนแปลง โอ้โห
สาม
แก้มน้ำหอมแก้มมันไม่อยู่บ้านเขาเนี่ย อยู่ที่เดิมแล้ว
ไปอ่ะ
เดี๋ยวหาแล้ว
น้องคน
ได้สาม
อันนี้คือตากล้องคนที่สองนะฮะ
คน
ค่อยตัดนะ
โอ้โห เฉียดฉิว
ใครได้สามอ่ะ
เอา
ใครได้หนึ่ง
โอ้
สี่ สี่
ใครได้ศูนย์
ไม่มี
ฟังได้หนึ่ง เกลือ
เสียวจังเลย
จะต้องชนะให้ได้สิแล้วจะดูบทลงโทษกันเลยจะแรงขนาดไหน
เก็บอาจจะพลิกก็ได้เพราะมันเผ็ดไม่ใช่ คนละพลิกกันนะฮะ
โอ้มีนาทีนึง เคี่ยวโมโหแล้ว
ตากล้องคนที่หนึ่งก็โหดร้ายแน่ๆเลยฮะ
เพราะว่ามันต้องเป็นแบบขวดน้ำแบบอีกแบบนึงอันนี้น้ำมันเยอะไปเปล่าคุณ
โอ้ผมได้สองแล้วครับท่านผู้ชม
สอง ถ้าอีกหนึ่งอะเขาก็ชนะปะ
เขาจะได้ สามแล้วครับท่านผู้ชม
สาม
โอ้โห
ต้องตั้งใจเดี๋ยวมันติดอะ ถ้าเกมพลิกผ่านนี่
สี่แล้วครับ
ทำไงเนี่ย
พลิกเกมจะพลิกไหมครับผมได้สี่แล้ว
พลิกผ่านแน่เลยอะ
ต้องพลิกต้องพลิกโอ้
อันนี้ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ
เกมนี้ต้องพลิก
พลิกก็พลิกไปเลยเอาบทง่ายๆพอ
เดี๋ยวจะดูกันนะครับบทลงโทษแรงแค่ไหน แต่อาจจะ โอ้
เกมไม่พลิกแล้ว
เกมไม่พลิกครับโอ้โห สุดยอด
ตามชมเบื้องหลังได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บาย